สวัสดีครับ Miracle Story วันนี้ผมจะมาเล่าถึงตำนานและที่มาของยักษ์แบกเสาบนถนนวิภาวดีรังสิต ซึ่งหลายคนที่เคยสัญจรไปมาบนถนนวิภาวดีต้องอาจเคยเห็นหรือสงสัยกันไหมครับว่าทำไมต้องมีรูปปั้นของยักษ์ที่มีท่าทางเหมือนกำลังแบกเสาหรือแบกสะพาน และที่แปลกก็คือทำไมต้องมีแค่สองต้น วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องเล่านี้มีอยู่ว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่เริ่มมีการก่อสร้างดอนเมืองโทเวขึ้น ซึ่งในระหว่างการก่อสร้างเกิดอุปสรรคขึ้นมากมาย ไม่ราบรื่น ติดขัด จนกระทั่งช่วงที่ทำการยกเสาต้นนี้ขึ้น ก็เกิดอุปสรรคขึ้นอีก และเมื่อทางผู้รับเหมาสร้างโทเวมาถึงแยกลาดพร้าว ก็ต้องประสบความขัดข้องอีกครั้ง เพราะว่าเมื่อสร้างเสาและคานได้ไม่กี่วัน ก็พังลงและทับคนจนเสียชีวิต ซึ่งมักเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอยู่หลายครั้ง จึงทำให้เกิดคำถามและความสงสัยจากเหล่าวิศวะผู้ก่อสร้างเป็นอย่างมาก เพราะการสร้างทุกอย่างได้ทำถูกต้องตามหลักวิศวกรรม และเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุด ก็น่าจะเป็นเหตุคานถล่มที่มีคนงานเสียชีวิตจำนวนมาก จนทำให้ไม่สามารถสร้างต่อ และไม่สามารถยกเสาขึ้นได้ ซึ่งเป็นเฉพาะแยกลาดพร้าว แต่แยกอื่นๆ กลับไม่มีปัญหาอะไร กระทั่งมีผู้แนะนำให้ปั้นรูปยักษ์แบกถนนไว้ที่เสาเพื่อแก้เคล็ดนั่นเอง เมื่อมีผู้แนะนำเช่นนั้น ต่อมาทางโครงการได้ขอให้กรมศิลปากร ช่วยปั้นยักษ์สองตนนี้ขึ้นมา โดยการแกะสลักยักษ์ทำท่าแบกเสา และหลังจากรูปปั้นยักษ์ได้สร้างสำเร็จนั้น ปรากฏว่าเกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้น เพราะเสาต้นนั้นได้ยกขึ้นอย่างง่ายดาย และสถานะการเงินของโครงการดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้คนต่างใช้งานทางด่วนแห่งนี้มากขึ้น และไม่ค่อยมีอุบัติเหตุอย่างเมื่อก่อน และในปัจจุบันยักษ์แบกเสาก็ยังคงอยู่ที่เดิม โดยอยู่ทางลงสะพานข้ามแยกสุทธิสารฝั่งขาออกหนึ่งตน และทางลงสะพานข้ามแยกลาดพร้าวฝั่งขาเข้าหนึ่งตนนั่นเองครับ ใครที่เคยพบเห็นเสาทั้งสองต้นนี้ หรือมีความคิดเห็นอย่างไร ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนในคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจ Miracle ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ